หลายร้อยปีในอนาคตอดัมและเจคกำลังบินไปยังดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าแอนทาเรสซึ่งเชื่อกันว่ามีมนุษย์อาศัยอยู่ที่นั่นเมื่อ เก้าร้อย ปีก่อนแต่พวกเขาไม่เคยติดต่อกับโลกอีกเลย ตอนนี้พวกเขากลายเป็นความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติมีเพียงสัญญาณรบกวนในระบบสื่อสารทั้งคู่จึงตัดสินใจลงจอดและสืบสวน เมื่อยานอวกาศเข้าใกล้แอนทาเรสมากขึ้นยานก็เริ่มสั่นเพราะแรงดึงดูดอันแปลกประหลาดของดาวเคราะห์นี้ระบบนำทางทั้งหมดถูกปิดลงด้วยรังสีของดาวเคราะห์นี้ ดังนั้นลูกเรือจึงต้องบังคับยานด้วยมือยานเริ่มสูญเสียระดับความสูงอย่างรวดเร็วพวกเขาจึงเปิดเครื่องขับเคลื่อนเพื่อบินเหนือพื้นดิน ผ่านไปไม่กี่ไมล์ก็ผ่านไปด้วยดีแต่ไม่นานพวกเขาก็เจอกับหินรูปร่างแปลกๆและเมื่อพวกเขาพยายามลงจอดยานอวกาศก็ตกลงมาอย่างน่าเสียดายโชคดีที่ทั้งสองคนรอดชีวิตมาได้แม้ว่าไหล่ของเจคจะได้รับบาดเจ็บสาหัสยานอวกาศถูกทำลายจนหมดพวกเขาจึงไม่สามารถใช้ยานเดินทางกลับได้อดัมช่วยเจคออกมาและพวกเขาก็พบว่าพวกเขาถูกล้อมรอบด้วยทะเลทรายและยังมีดวงจันทร์อีกสองดวงบนท้องฟ้าด้วย เมื่ออดัมเริ่มปิดแผลให้เจคพวกเขาก็ได้ยินเสียงเห่าขึ้นมาทันใดอดัมจึงไปสืบหาและหลังจากเดินเตร่ไปมาสักพักเขาก็พบเด็กชายผมรุงรังชื่อวิวกับสุนัขและมีดอยู่ในมือวิวบอกว่าหัวงูอยู่ข้างหลังเขาแต่เขากลับวิ่งหนีเมื่ออดัมพยายามช่วยเขาวิววิ่งหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ไม่นานเขาก็ถูกล้อมโดยหัวงูซึ่งงอกลายเป็นนักรบหญิงวิวตกใจกลัวและปล่อยสุนัขไปและเตรียมต่อสู้แต่เหล่านักรบสามารถปลดอาวุธของเขาได้อย่างง่ายดายและล้มมันลงเพื่อลากมันไปอดัมไล่ตามวิวมาแต่เมื่อเขามาถึงเหลือเพียงมีดของเขา เท่านั้น จู่ๆแผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นในบริเวณนั้นแต่โชคดีที่ไม่นานนักก็เกิดขึ้นอดัมใช้สร้อยข้อมือของเขาตรวจดูเจคเพื่อให้แน่ใจว่าเขาสบายดีจากนั้นจึงค้นหาต่อไป เขาเห็นวิหารแห่งหนึ่งและเดินเข้าไปข้างในเพื่อพบกลุ่มผู้หญิงจำนวนมากกำลังสวดมนต์คำว่าซูมูรุ ในขณะนั้นราชินีซูมูรุก็เข้ามาและนักบวชหญิงชั้นสูงแท็กซานก็ประกาศว่าถึงเวลาเริ่มพิธีกรรมสำหรับเทพธิดาแห่งงูใหญ่แล้ว ทันใดนั้นก็มีงูตัวใหญ่โผล่ออกมาจากหลุมและหลังจากที่ผู้หญิงสวดภาวนาแล้วพวกเธอก็นำวิวมาเป็นเครื่องสังเวยยามที่ชื่อโดฟตะโกนเมื่อเธอเห็นมันเผยให้เห็นว่าวิวเป็นพี่ชายของเธอ เธอวิ่งไปหาเหล่านักรบที่อยู่รอบๆเขาอย่างบ้าคลั่งและเริ่มต่อสู้กับพวกเขาโดยแสดงทักษะที่ยอดเยี่ยมด้วยหอกของเธอในเวลาเพียงไม่กี่นาทีโดฟสามารถจัดการรถทหารส่วนใหญ่ได้และเธอเตะทหารคนสุดท้ายที่อยู่ใกล้หลุมเพื่อให้งูกินเธอแทนวิวหลังจากที่งูออกไปแล้วแท็กซานก็ส่งนักรบออกไปเพิ่ม โดฟฆ่าผู้หญิงอีกคนแต่เป็นการป้องกันตัว ดังนั้นเธอจึงยังคงได้รับการคุ้มครองจากซูมูรุและเด็กชายก็ได้รับการอภัยโทษจากเธอแท็กซานประท้วงแต่การโต้เถียงถูกขัดจังหวะเมื่ออดัมได้รับข้อความจากเจคซึ่งเปิดเผยตัวตนของเขาเมื่อแท็กซานสั่งให้ทหารของเธอจับตัวเขาอดัมก็ยิงไปที่เพดานเพื่อสร้างความเบี่ยงเบนความสนใจและวิ่งหนีไปโดฟใช้ความเบี่ยงเบนความสนใจนั้นเพื่อส่งวิวให้วิ่งตามไปด้วยขณะที่แท็กซานสั่งให้นักรบของเธอไล่ตามอดัมไม่กี่วินาทีต่อมาทั้งวิวและอดัมก็กลับมายังจุดเกิดเหตุแต่ก่อนที่พวกเขาจะได้พบกับเจคทหารก็ไล่ตามพวกเขาทันและเปิดฉากยิงอดัมส่งวิววิ่งไปหาเจคในขณะที่เขายิงกลับทำให้เกิดการระเบิดที่ทำให้ทหารถอยหนีได้อย่างง่ายดายเจคพาวินขึ้นยานในขณะที่อดัมยังคงยิงใส่พวกนักรบซึ่งยิงธนูเข้าที่ขาของเขาได้สำเร็จไม่สามารถสู้ต่อไปได้เขาจึงปีนขึ้นไปบนยานและวิวบอกเขาว่าธนูถูกวางยาพิษนักรบล้อมรอบยานและเตรียมที่จะเข้าไปแต่ในขณะนั้นซูมุรุก็มาถึงพร้อมกับองครักษ์ของเธอเองและสั่งให้พวกเขาหยุด และหลังจากทหารเหล่านั้นจากไปซูมูรุก็เข้าไปในเรือเอาลูกธนูออกจากขาของ เอ ดี เอ เอ็ม และฉีดยาแก้พิษให้กับเขาจนทำให้เขาหมดสติ หลังจากนั้นเธอสั่งให้เดาและองครักษ์จับคนเหล่านั้นไปเป็นเชลยไม่กี่วินาทีต่อมา เอ ดี เอ เอ็ม ที่หายดีก็ตื่นขึ้นในบ้านของซูมูรุเจ้าหน้าที่นำเจคซึ่งรู้สึกดีขึ้นมากเพราะคนในพื้นที่ก็รักษาบาดแผลของเขาเช่นกันพวกเขาหารือถึงสถานการณ์และพบว่าจนถึงตอนนี้พวกเขาเห็นแต่ผู้หญิงเท่านั้นซึ่งมันแปลกมากพวกเขายังชี้ให้เห็นว่าทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้ ดังนั้นพวกเขาคงเป็นลูกหลานของลูกเรือดั้งเดิมที่โลกส่งมาขณะที่วิวแอบเข้าไปในห้องเจคบอกอดัมว่าเขาทำการสแกนบางส่วนหลังจากแผ่นดินไหว โดยได้เรียนรู้ว่าดาวดวงนี้กำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งทำให้ระบบของยานล้มเหลวนั่นหมายความว่าแอนทาเรสเหลือเวลาอีกเพียงสองหรือสามเดือนก่อนที่มันจะระเบิดจากนั้นอดัมก็ใช้เครื่องสแกนที่แขนของเขาและเจคเพื่อให้แน่ใจว่าทั้งคู่มีสุขภาพดี โดยกล่าวถึงไวรัสลึกลับทันใดนั้นแผ่นดินไหวอีกครั้งก็เกิดขึ้นในพื้นที่และทำให้พวกเขาตกลงมา ไม่นานนักเมื่อทำเสร็จวิวก็บอกว่าเกิดจากงูศักดิ์สิทธิ์ที่เคลื่อนไหวอยู่ใต้ดินเขายังถามเกี่ยวกับเครื่องสแกนด้วยอดัมจึงใช้มันกับแขนของเด็กชายด้วยและยืนยันว่าไม่มีไวรัสที่นี่พวกเขาถูกขัดจังหวะโดยโดฟซึ่งประกาศว่าซูมูรุต้องการพบอดัมเขาถูกพาตัวไปที่ห้องของราชินีและเขาต้องดูว่าเธออาบน้ำอย่างไรเมื่อเธอทำเสร็จซูมูรุก็คว้าปืนของอดัมและทดสอบมันบนเพดาน ซูมูรุพอใจกับผลระเบิดที่เกิดขึ้นจึงส่งทหารออกไปเพื่อพูดคุยกับอดัมเป็นการส่วนตัวเมื่อเขาพูดถึงโลกและชาวอาณานิคมที่เดินทางซูมูรุอธิบายว่าสังคมบนดาวดวงนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ เก้าร้อยสิบสี่ ปีที่แล้วซึ่งตรงกับเรื่องราวของอดัมจากนั้นเขาก็เปิดใช้งานโฮโลแกรมมาบนสร้อยข้อมือของเขาซึ่งในตอนแรกซูมูรุคิดว่ามันเป็นเวทมนต์เป็นเวลา ห้าสิบ ปีที่ชาวอาณานิคมที่เดินทางมาที่แอนทาเรสส่งข้อความไปยังอาณานิคมของมนุษย์แห่งอื่นๆอย่างต่อเนื่องแต่พวกเขาก็สูญเสียการติดต่อไปหลังจากที่มนุษย์ต้องผ่านสงครามหลายครั้งต้องใช้เวลาถึง สองพัน ปีในการสร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่และเมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาก็ลืมแอนทาเรสไปแล้วซูมูรุสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงมาที่นี่และอดัมก็บอกว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือเนื่องจากดาวเคราะห์นี้ไม่มั่นคง อดัมแจ้งซูมูรุว่าพวกเขาต้องอพยพออกจากดาวเคราะห์นี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปแต่ซูมูรุชี้ให้เห็นว่ายานอวกาศของเขาถูกทำลายและมนุษย์นำคำสาปแห่งความมืดมาให้เท่านั้นเมื่ออดัมถามถึงคนของแอนทาเรสซูมูรุจึงพาเขาไปที่เหมืองโดยไม่รู้ว่าวิวกำลังตามพวกเขาอยู่อดัมตกตะลึงเมื่อพบว่าผู้ชายทั้งหมดถูกกักขังเป็นทาสเพราะพวกเขามีกล้ามและผู้หญิงปกครองเพราะสมองของพวกเขาอดัมโกรธจัดและยื่นมือไปจับแขนของซูมูรุแต่เธอยังคงสงบนิ่งในขณะที่อธิบายว่าผู้ชายเคยทำให้คนตายในอดีตเธอยังชี้ให้เห็นด้วยว่าผู้หญิงยังคงผสมพันธุ์กับผู้ชายเพียงเพื่อให้มีลูกเพิ่มและจูบอดัมในขณะที่แท็กซานเฝ้าดูจากระยะไกลเมื่ออดัมพูดว่านี่ไม่ใช่สันติภาพแต่มันคือการเป็นทาสซูมูรุก็เริ่มต่อยเขา ตอนแรกๆเขาก็บุกเข้าไปแต่ไม่นานเขาก็เริ่มหลบ และในที่สุดก็จับซูมูรุได้โดฟโจมตีเขาจากด้านหลังเพื่อช่วยราชินีของเธอซึ่งสั่งให้ทหารขังอดัมและเจคไว้เมื่อเห็นทั้งหมดนี้แท็กซานจึงสั่งให้นักรบของเธอฆ่าทหารของซูมูรุและลักพาตัวทั้งคู่ขณะที่ทหารของซูมูรุกำลังพาอดัมผ่านอุโมงค์นักรบของแท็กซานก็เข้ามาหาพวกเขาจากในเงามืด ถูกยิงด้วยธนูอย่างรวดเร็วขณะที่ทหารของแท็กซานจับตัวอดัมวิลวิ่งไปหาพี่สาวของเขาซึ่งขอให้เขาบอกซูมูรุว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็เสียชีวิตอดัมถูกพาตัวไปที่ห้องของแท็กซานและเธอเสนอให้เขาเข้าร่วมกองกำลังต่อต้านซูมูรุเธอเล่าว่าเมื่อพวกอาณานิคมมาถึงพระเจ้าทรงโกรธที่พวกเขาเปลี่ยนภูมิประเทศและทรงส่งสายฟ้ามาสังหารผู้คนส่วนใหญ่ เธอคว้าอดัมและเริ่มแสดงความรักแต่เขาผลักเธอออกเมื่อสังเกตเห็นหน้าจอบนผนังที่แท็กซันเรียกว่าเป็นโบราณวัตถุจากสมัยก่อนอดัมเดินไปที่หน้าจอและตกใจกับงูแท็กซันจึงบอกเขาว่างูเป็นลูกศักดิ์สิทธิ์ของเธออย่างไรก็ตามอดัมก็โยนงูลงบนพื้นและเหยียบมันเพื่อฆ่ามันแท็กซานบอกว่าเธอควรลงโทษเขาด้วยความตายสำหรับสิ่งนั้นแต่เธอกลับเริ่มจูบเขาแทนในขณะที่เธอกำลังเสียสมาธิอดัมใช้สร้อยข้อมือของเขาเพื่อเชื่อมต่อกับหน้าจอแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ผลแท็กซานคิดว่าสร้อยข้อมือเป็นเวทมนต์และต้องการมันเมื่ออดัมปฏิเสธเธอจึง หมอหยิบมีดออกมาและพยายามโจมตีเขาแต่อดัมก็บล็อกเธอได้อย่างรวดเร็วและปลดอาวุธเธอ จากนั้นแท็กซันก็เรียกทหารยามและสั่งให้ล่ามโซ่อดัมแต่ทหารยามกลับถอดหมวกออกและพบว่าเป็นซุมยูรุและเจคซุมยูรุชี้ให้เห็นว่าแท็กซันฝ่าฝืนกฎหมายด้วยการฆ่าผู้หญิงและต่อยเธอจนสลบจากนั้นซุมยูรุและพวกผู้ชายก็กลับมารวมตัวกับวิวและทหารยามของราชินีอีกครั้งซุมยูรุประกาศว่าพวกเขาจะไปที่จุดเผาซึ่งวิวกลัว เจคบอกอดัมว่าเขากำลังสืบสวนอยู่ ขณะที่กลุ่มคนกำลังเดินทางผ่านอุโมงค์อย่างปลอดภัยซูมูรุอธิบายว่าคนในท้องถิ่นหนีออกจากพื้นที่ที่ถูกเผาไหม้เมื่อหลายศตวรรษก่อนและโบราณวัตถุจากยุคนั้นก็ถูกส่งต่อจากราชินีคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งพวกเขามองไปที่ซากโบราณวัตถุและเห็นภาพเรือของผู้ตั้งอาณานิคมซึ่งยังอยู่ในเขตที่ถูกไฟไหม้ซูมูรุต้องการพาพวกเขาไปที่นั่นเพื่อที่พวกเขาจะได้ออกจากดาวเคราะห์นี้ก่อนที่พวกเขาจะก่อปัญหามากกว่านี้ในขณะที่พวกเขายังคงเดินข้ามอุโมงค์นักรบของแท็กซานบางส่วนก็เริ่มเข้ามาใกล้กลุ่มของพวกเขาจึงวิ่งไปซ่อนตัวก่อนที่จะถูกมองเห็น หากนักรบกำลังเคลื่อนตัวแท็กซานต้องส่งสัญญาณเตือนและทางออกทั้งหมดจะถูกเฝ้าไว้แต่วิวมักจะแอบซ่อนอยู่และรู้เส้นทางอื่นเขาพากลุ่มไปที่นั่นแต่รูนั้นเล็กเกินไปสำหรับผู้ใหญ่ ดังนั้นอดัมและเจคจึงรีบวิ่งไปที่ห้องนั้นและพบผู้ชายกลุ่มหนึ่งถูกขังอยู่ในกรงใต้ดินเกิดการโต้เถียงกันเกี่ยวกับสิทธิ์ของผู้ชายแต่ซูมูรุปฏิเสธที่จะปล่อยนักโทษวิวและเจคจึงพยายามเปิดกรงเองซูมูรุขู่พวกเขาด้วยหน้าไม้และในขณะที่พวกเขาโต้เถียงกันอีกครั้งพวกเขาก็ถูกทหารของแท็กซานพบตัวการยิงปืนเริ่มขึ้นและซูมูรุเริ่มสังหารศัตรูทีละคนอนในขณะที่เจคใช้โอกาสนี้เปิดกรงทหารคนอื่นๆมาถึงในไม่ช้าอดัมจึงโน้มน้าวให้ซูมูรุคืนปืนให้เขาและเขาก็ยิงเข้าไปในอุโมงค์เพื่อระเบิดครั้งใหญ่ที่ทำลายศัตรูทั้งหมดพร้อมกัน หลังจากนั้นอดัมบอกพวกผู้ชายว่าพวกเขาสามารถออกจากกรงได้เนื่องจากพวกเขาลังเลเพราะความกลัวซูมูรุจึงบอกให้พวกเขาออกไปด้วยและในที่สุดนักโทษก็เป็นอิสระ จากนั้นกลุ่มคนก็ใช้ทางออกที่ใกล้ที่สุดและไปถึงพื้นผิวพวกเขาได้ยินเสียงนักรบเข้ามาอีกพวกเขาจึงเริ่มวิ่งไปยังพื้นที่ที่ถูกเผาไหม้ขณะที่พวกเขากำลังข้ามทะเลทรายอดัมสงสัยว่าทำไมซูมูรุจึงปล่อยให้พวกผู้ชายไป เธออธิบายว่าราชินีจะอยู่ที่นั่นเสมอทุกครั้งที่เกิดและเธอรู้สึกผิดที่ทารกเพศชายได้รับอิสระเพียงนาทีเดียวเท่านั้นก่อนจะกลายเป็นคนนอกคอกเจคไม่เชื่อความรู้สึกของเธอ ดังนั้นอดัมจึงบอกเธอเป็นการส่วนตัวว่าพ่อแม่ของเจคถูกพาตัวไปเมื่อเขายังเป็นเด็กและเขาถูกส่งไปที่ค่ายแรงงาน นักรบกลัวที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้แต่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งไม่กี่ชั่วโมงต่อมาแผ่นดินไหวครั้งใหม่เกิดขึ้นและทำให้กลุ่มของพวกเขากลิ้งลงมาจากเนินเขาที่พวกเขาปีนขึ้นไปโชคดีที่เรื่องนี้จบลงในไม่ช้าและทีมก็ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเพื่อไปต่อในที่สุดพอวกเขาก็พบโครงกระดูกของผู้ตั้งอาณานิคมดั้งเดิมคนหนึ่งและเจคก็สแกนเขาเพื่อยืนยันว่าเขาถูกฆ่าตายด้วยกัมมันตภาพรังสีในขณะนั้นแท็กซานและทหารของเธอปรากฏตัวขึ้นและเปิดฉากยิงกลุ่มของซูมูรุเริ่มวิ่งหนีและการไล่ล่าก็เกิดขึ้นทันใดนั้นแผ่นดินไหวอีกครั้งก่อฮอสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณทำให้ทุกคนล้มลงอีกครั้ง ซูมูรุก็ต้องการทราบความจริงหลังจากที่อดัมสแกนเธอด้วยเผื่อไว้เขาก็อธิบายว่าโลกตายไปแล้วไวรัสที่เหลือจากสงครามยีนได้แฝงตัวอยู่เป็นเวลาหลายศตวรรษแต่ในที่สุดก็กลับมาทำงานอีกครั้งและทำลายความสามารถในการสืบพันธุ์ของมนุษยชาติเนื่องจากไม่มีการรักษาไวรัสจึงค่อยๆทำลายอาณานิคมทั้งหมดในกาแล็กซี่ซึ่งหมายความว่าเหลือเพียงอดัมและเจคเท่านั้นพวกเขาเดินทางมาที่แอนทาเรสโดยหวังที่จะค้นหาความหวังสุดท้ายของพวกเขา กลุ่มคนเดินต่อไปและพบกับอาคารร้างพวกเขาไม่สามารถเปิดช่องด้านหน้าได้ ดังนั้นเจคจึงยิงมันออกไปและพวกเขาก็เข้าไปข้างในในขณะนั้นแท็กซานและนักรบของเธอมาถึงแต่ผู้หญิงกลัวที่จะข้ามสิ่งกีดขวางแท็กซานฆ่าทหารด้วยปืนเพื่อกระตุ้นให้พวกเขาเชื่อฟังภายในอาคารกลุ่มคนเดินเตร่ไปมาจนกระทั่งพบเครื่องปฏิกรณ์ควอนตัม เจคสามารถเปิดเครื่องได้สำเร็จแต่เขาต้องใช้เวลาสักครู่เพื่อดอกและยืนยันว่าเครื่องมีความเสถียรเพียงพอในขณะที่เขาทำงานร่วมกับวิลแอดัมซูมูรุและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ค้นหาต่อไปและในที่สุดก็พบยานอวกาศลำเดิมพวกเขาเข้าไปข้างในและแอดัมเปิดคอนโซลอย่างไรก็ตามแอดัมยืนยันว่าจะต้องใช้พลังงานจากเครื่องปฏิกรณ์เพื่อบินขึ้น เขาขอให้ซูมูรุไปกับพวกเขาด้วยเพราะดาวเคราะห์กำลังจะตายในไม่ช้านี้แต่เธอคิดว่าเป็นหน้าที่ของเธอที่จะต้องลงไปพร้อมกับคนของเธอเมื่อเจคอซ่อมเตาปฏิกรณ์เสร็จเขาก็โทรหาอดัมเพื่อบอกข่าวนี้ให้ทราบเขายังตรวจสอบบันทึกและยืนยันว่าไม่มีการพิพากษาอันศักดิ์สิทธิ์เตาปฏิกรณ์ระเบิดเมื่อหลายปีก่อนเพราะโครงสร้างที่อ่อนแอผู้ชายถูกฆ่าเพราะพวกเขากำลังทำงานกับมันและผู้หญิงที่บ้านมองเห็นแสงสว่างจากระยะไกล แต่เจคไม่เชื่อเขาและส่งพลังงานไปที่ยานอดัมยืนยันว่าทุกอย่างทำงานได้ดีแต่เจคกลับได้รับสัญญาณเตือนและกังวลว่าเครื่องปฏิกรณ์อาจระเบิดเนื่องจากยานมีประจุไฟฟ้าถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วอดัมจึงบอกให้เขาปิดเครื่องปฏิกรณ์ก่อนที่เจคจะทำเช่นนั้นแท็กซานและทหารของเธอมาถึงและเปิดฉากยิงทำให้เตาปฏิกรณ์ได้รับความเสียหายมากขึ้นเจคอรีบหลบไปพร้อมกับวิวและเตือนคนอื่นๆผ่านซ่อยอข้อมือเมื่อแท็กซานกำลังจะยิงเจคซูมูรุก็ปรากฏตัวขึ้นและล่อให้เธอไล่ตามทหารพยายามติดตามพวกเขาด้วยแต่อดัมปรากฏตัวขึ้นและยิงเครื่องจักรบางอย่างเอ เพื่อปิดกั้นทางจากนั้นซูมูรุและแท็กซานก็เริ่มต่อสู้กันตัวต่อตัวทำให้โครงสร้างได้รับความเสียหายมากขึ้นในกระบวนการนี้ ในขณะที่ผู้หญิงยังคงต่อสู้ด้วยดาบเจคประกาศว่าเตาปฏิกรณ์จะระเบิดในอีกห้านาทีอดัมจึงส่งเขาและวิวไปที่ยานนักรบพยายามเข้าใกล้อีกครั้งแต่อดัมหยุดพวกเขาด้วยการยิงอีกครั้งซูมูรุและแท็กซานยังคงต่อสู้กันโดยไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดเพราะทักษะของพวกเขาสูสีกัน ในที่สุดเธอปลดอาวุธแท็กซานแล้วโยนเธอไปที่กล่องพลังงานทำให้เธอถูกไฟฟ้าช็อตเมื่อกลุ่มคนกำลังจะออกเดินทางแท็กซานเผยว่ายังมีชีวิตอยู่และพยายามโจมตีอีกครั้งแต่ถูกอดัมยิงตกอย่างถาวรกลุ่มคนเหล่านั้นวิ่งหนีและขึ้นยานได้ทันเวลาพอดี พวกเขาออกเดินทางโดยไม่มีปัญหาและบินกลับเมือง และอดัมปลอบใจเธอด้วยการจูบแผ่นดินไหวเริ่มรุนแรงขึ้น ซึ่งหมายความว่าเจคคำนวณผิด และดาวเคราะห์กำลังจะแตกสลายในไม่ช้าอย่างไรก็ตามอดัมบังคับให้เขาหยุดยานโดยบอกว่ามันใหญ่พอที่จะช่วยทุกคนได้เมื่อยานลงจอดซูมูรุบอกคนของเธอว่าพวกเขาจะไปดวงดาวด้วยกัน พวกผู้ชายยังคงระแวดระวังอยู่ซูมูรุจึงโยนแส้ทิ้งและพาทุกคนเข้าไปข้างในทันใดนั้นงูยักษ์ย้ายก็พุ่งทะลุพื้นทำให้เกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งมันเริ่มโจมตีและกัดเรือ ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายมาก พอที่จะหยุดไม่ให้เรือออกไปได้ เมื่อเห็นตำแหน่งของงูน่องอดัมจึงบอกเจคให้เปิดเครื่องขับเคลื่อนเฉพาะและไฟก็ทำให้งูตกใจ เจคก็ทำให้เปลวไฟใหญ่ขึ้นเพื่อเผามันให้มอดไหม้หลังจากนั้น ยานก็ออกจากดาวเคราะห์ไปในที่สุด ในขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวสำหรับการเดินทางอันยาวนานยามก็เซอร์ไพรส์วินด้วยสุนัขของเขา